บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมพี่ ก่อนจะออกเสียงแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำกล่อมใจที่ทำมายืนจากไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บอกเคยลืมไกลเพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บอกเคยลืมไกลเพราะมา จากดิน ขยับเข้ามาหน้าเวทีเลย ฟังขวามาพี่ฟังขวามาพี่ เป็นผู้สาวบ้านนา แฟนให้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำของแท้ จะจำไม่ได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟน ขออ้างว่าเพชรชาวดินเร่บอยบินจากถิ่นไกลแสนขอเพียงแรงใจแฟนแฟนอย่าให้มันแก่นเป็นเอฟซีโดนโด อดทนจนผ่านความชินก่อนเป็นเพชรเพื่อนดินมา ขอเอาแค่กำทำงานจากงานหมอหมอแค่ บ่ลืมถิ่นหานบ้านเฮายังคอยดูเจ้ายังเว้ากันแต่แต่ ให้อยู่ห้องในหัวใจยังมันแข็งบ่ลืมเขาลืมแต่ลืมห้องอาบา ดอนเป็นเพชรที่เคยเพื่อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเพื่อนคุณ ขอรับรู้ความหลายใจ ขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดัน เก็บความน้องเจ้าวันนี้อะไรเป็นเพชรแววใจข้างใจแฟน เสียงพินแค่ยังแสดงแววหวานแต่ละแต่ว่าตัวที่น้องอยากต้องการจากศิลปินคนกลางคือคอยบอกเคย แต่แต่มาแต่ แต่มาแต่มาโตที่แต่มาแต่ แต่แต่มาแต่ถึงสิเป็นเพชรแท้ก็บอกให้ลืมมันมาใจ โอ้ พิเศษคนมากวนทางสารคามเด้อ พี่กล้วย ทางนี้แม่เอามาแพ้ มวนบ่พี่น้องมวนบ่มวนกระมู แต่ ที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นจะรักแล้วลาเป็นไฟ ขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเจ็บของตอนเท่ากันทีอะไรเป็นเพชรแววใสห่างไกลไปนานนานเสียงมินแค่ยังแสดงแววหวาน แต่แรงแค่ยังเอาที่ต้องอย่าต้องตา คือบอกบอกเคยลืม เอาฟ้อนสิฟ้อน ฟังใจยายาขอเด้อฟังใจ เสียงพินเสียงแคนเสียงสวงเสียงพินเสียงแคนเสียงสวงคือดอกลำดวนว่าในต้นคือว่าเป็นเพชรชาติที่บ่ลืมรักยาประไทยอาของผู้แฟนกับน้องสุดแขนแทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยกระดุมผู้มีพระคุณบ่ลืมลูกหลานชาวดินละบ่ลืมบ้าน สุขสนานนะคะ ผู้สาวเตรียมตัวยอดเด้อผู้สาวเด้อ โอ้ยอายเอ้ยสาวหมอลำคือน้องนี่มาให้บอกแต่คนพี่ สาวผู้ดี ของน้องนี่ ลุกขึ้นมาจ้า ผลงานเพลงเกี่ยวตอนตอนฝากพี่น้องชาวสารคามสุขุสุขคนนะคะเด้อ โยต้องสละแอนโยแบนไอโยต้องสละแอนโยแบนไอลมภาษีน้อยในพันไปต้องอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่ มา นั่นเด้อมานั่นแล้วจะบุแพงสีสิวแพงสีใสนำมาดูวิสันน้อยซอยนั่นละจะบุแพงเป็นแม่เป็นแม่เป็นแม่แต่ละพี่ใส่ใจละได้รวมเป็นแสนได้เป็นทวีแฟนได้เป็นทวีคนเห็นเองทวีมีลาสีสละ ยา หวานใจเอ้ยใครเอ้ยเป็นแฟนของพี่ แต่ยังไม่มีต้องพี่ขอจองจะขาดลงไม่เอ้ยสองเราตั้งเจ็ดกัน มาชิมสัมผัสกันจะดีไหมเอ่ย อยู่ไม่นิ่งอย่าคิดอยู่เลยเพราะเสียงตัวเลยเขาคง ไปสอน อยู่ต้องตะละแอนโยแปะไปอยู่ต้องตะละแอนโยแปะไปนั่งกันคนนี้มันบ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อและอย่ายับย้อนสวนมอนสวนมอนมาที่สวนมอนสวนมอนของทางจากทางจากทางจากทางสลับที่บางไปจะบุญดอกสวนนั่นนี่เป็นของแม่สวนนั่นนี่เป็นของแม่เอ็ดแกนั่งน้องเอพอสีแพ้ใส่ เฮ้ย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  สิเอาผู้สาวสารคามแน่นอน หนาวเรื่องที่พี่จะพูดพอกันนะ บ้า ผู้สาวพวกว่า ชูมือมาเฮ้ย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  ป้าคุณแม่ แล้วสวยอีหลี มื่อนี้ขอเป็นเอื้อยก็ขอเป็นแม่ คุณคุณพี่ โยต้องตะละแอนโยแปะไปโยต้องตะละแอนโยแปะนั่งกระดอนคนนี้มาบ่มีไผสอนไผสอนไผสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้ออย่าอย่าพวนสวนมอนสวนมอนมาที่สวนมอนสวนมอนของอังจากทางจากทางจากทางสลับที่ฟังไอ้จะบ่ตัวเราสวนนั่นนี่เป็นพ่อแม่สวนนั่นนี่เป็นพ่อแม่เฮ็ดแค่นั้นน้องเอพอสีแพ้ ด้านหลังสู่เขาเด้อด้านหลัง ผู้สาวอยู่หน้าหลังค่ะ เฮ้ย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  แล้วมาบวนอีหลีแน่นอนคนสารคามนี่เนาะ สองคนเลยบอกพี่ คนไหน ขอบคุณนะคะ ป้า ค ผู้บ่าวสารคามมีแต่คนใจป่าป่าขอบคุณหน้าเวทีตะพูงาม ขอบคุณพี่สาวคนสวยค่ะ ขอบคุณนะคะ หน้าเวทีมาสีซ้อแล้วกันก็มาดิเด้อ ขอบคุณค่ะ อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนลงสีซอละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงสองบาดใจ ทักแฟนผู้ดังสีสมตามลม อยากได้และอยากมาเห็น คนอ้อยเอาทองอยากเห็นนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอ้สีสองปากลม แววแต่เสียงไอ้สีสองปากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญ ตา พี่น้องสารคามมาสีซ้อน้ำกันเด้อ คนคอยท่าคนมนเด็กคนคอยท่าคนมนเด็กพี่ก็ได้แม่พี่มาซ้อไอ้สมาเหมือนกับว่ากูน้ำผมยังยังไม่เป็นลมน้ำสอนเขาสอไอ้บ้านก็คือกันน้องพี่สอไอ้บ้านก็คือกันน้องพี่สมุนพี่ก็ซ้อไอ้บ่ดำเหลือมาตั้งใจเย็นกันอยากมาเป็น สอหา คนหัวใจละอ่อนอี อ่อน อ่อนซอละอ่อนอีอ่อนอีสองสายล้างเอาแค่พี่ สองสายล้างเอาแค่พี่ ใจอายสีวันดีแต่นอ ซอเอ๋ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเป็นอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเลยพอ เอาคนสีมาเลยพอ เอาไว้อ่อนสีซอง ลมน้อง ไหนขอเสียงคนโสดกุดรังหน่อยเร็ว มาทางพี่บัดนี้ เสียงสอนยามนอนยามนั่งเสียงสอนยามนอนยามนั่งยังมาเป็นตาของมันยามไอ้ภาษีส่งไอพี่สีส่งตามลมส่งไอพี่สีส่งตามลมหัวใจของเราส่งสอน ส่งสอน นอเสียงเสนอ หน้าเวทีไผบ่ลูกย่านผัวได้เนาะ แม่นบ่เอ้ย คนยานเป็นเมื่อหนึ่งเขาให้ผัวบ่ได้เด้ โอ้มันปวดขา เออเออเออ เอานักร้องอยู่ทางพี่อย่าเฮ็ดตากล้องข่อยเด้อแล้วเฮ็ดจิตอ่อนไหวอยู่ โอ้ตายแล้ว โอ้ยเนาะ อันผู้นั้นผู้ข่อยบ่ได้จ้างเด้น่ะ
เสียงตัวผู้สวดที่สุด
เป็นหยังบ่ได้จ้างนี่ตากล้องน่ะแต่ผู้ข่อยนี่แม่จ้างมาแม่ โอ้โนโอ้โน
เพิ่น
เพิ่นละอ่อนซ่อนแต่แนวจังสี่เนาะ แม่นหยังล่ะนี่โอ้ย
เสียงตัวผู้สวดนะครับโอ้
โอ้ย
ป้าอันเห็นที่จังขึ้นดูก็เลยอยากขึ้นน้ำเพิ่นซะเนี่ย
อยากลองคืนติพี่สุดกันนะพี่
เอาคืนจน
ยังกว่า
ลองคืนแบบสุด ผู้ใดอยู่ตารางเอาลองคืน
เอา เอาอย่า อย่าโอ้ย
อาจารย์ตุนเอาอีก
อย่าโอ้ยเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีก เอาอีกอาจารย์ตุน
ป้า โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้
โอ้
มีบานนี่ จานเดี๋ยว โอ้ยตายขาข่อยสั้น
มี
โอ้ยมาเร็วข่อยเลย
เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้
เอาข่อยลง เอาข่อยลงเลย
โอ้ เออเอา
โอ้ยตาย
เอาลงลงลงโอ้
โอ้
โอ
ยพี่น้อง้เลยบ่เห็นหน้า
ย โอ้ยเออเออโอ้โอ้
ผู้ผู้ใดล่ะนั่นผู้ใดแนะนำตัวเร็วๆแนะนำตัว
สวัสดีครับน้องน้ำมูลตอนเจมิวสิกครับโอ้ยขอเสียงคนบ่ย่านผัวเนี่ยเร็ว เออคือสิบ่ย่านดอกขันเราย่านแล้วคือสิบ่ไปจับมือตากล้องดอก
อย่าว่าจะจับมือเด้วังหันนี่
สวัสดีครับ เป็นอย่างอ่ะ
จับแนวอื่น
จับอย่างล่ะ
จับหืม
เออ เออ
โอ้อัน
เฮ้ยเอาแล้วโอ้โอ้ตายแล้ว
โอ้ คือจบคักแท้เนาะ
โอ้ย
เอาสวัสดีพี่สวัสดีน้องน้ำกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสองสาว
สวัสดีค่ะ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่ก้อยเปรมกมลและก็น้องสแตมโตเกียวมิวสิกนะครับผมนั่งเอกประจำทีมงานสเดนอนะครับในโตเกียวซีซั่นสอง
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับได้รับเกียรติจากพี่กล้วยมาเสริมทัพในปีนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องหักแท่งเบอร์แย่งน้ำแน่ฝาก
ค่ะ
เอฟ ซี ทั้งสารคามนะครับผมหักแท่งเบอร์แย่งพี่กล้วยเปรมกมลและน้องสแตมโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับเอาให้สองสาวไปพักผ่อนสักวันมานี่ใช่ละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นเอิญเอาเงินไผค่ะคอยบอก
โอ้ยเอาเงินสักวัน โอ
คอยคอยคอยค้อยเอา
ย หมัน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 
หมู่ข่อยดิ
ฮะ
หมู่ข่อยคือยืนอยู่สามคนสันเดอุ้ยเพิ่นเอิญอีกแล้วเพิ่นเอิ้น
สาธุเด้อโอ้ยมาเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไผ่ล่ะ
ให้ไผเอา
เอา
คือมีสองคนคือมีใบเดียว
มีบานนี่
เพิ่นสิให้สีเครื่องหรือเปล่า
มีจังไหน เปิดเปอร์เซ็นต์คนละสิบบาทติ ได้บ่เนี่ย
อืมได้บ่เนาะ
โอ้โหโอ้โหอย่าใส่อย่าใส่
โอ้ โอ้ได้อยู่
โอ้ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เดี๋ยวอยู่คนละเครื่องขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ช่วงนี้มันรายการกันคนละเคิงโครงการคนละเคิง
คนละเครื่อง ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมาเลยน้ำใจจากนะครับแฟนๆด้านหน้าเวทีด้วยเอาขึ้นมาลืม สวัสดีทั้งเจ้าภาพครับขอเสียงเจ้าภาพได้แล้ว โอ้ นะครับผมเมื่อนี้งานสิเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าขาดเจ้าภาพใหญ่ใจศรัทธาเจ้าภาพใหญ่เจสปอร์ตเมื่อนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานแม่หน่องดังๆหน่อยครับผมโอ้ยเมื่อนี้พี่น้องมาให้กำลังใจแบบอุ่นหนาวฟ้าข้าง
ใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนมันคนจน มันคนจน เรามันคนจน มันคนจน มันคนจน เรามันคนจนมันคนจนมันคนจน เรา
ว้าว หากว่าเพื่อสิจนยัง
มึงก็จะบ่พากูรวยนี่สิมึงก็จะพาได้กูจนนี่สิบักปอบ
มันยังไง มึงก็จีบผัวมึงแรงที่นี่
ผัวตำรวจบ่ได้เวียกได้งานนี่หยังเดี๋ยวบ่มีอีหาเนี่ยมึงมาขึ้นยังกุ้ง
เอา
ไม่ฮอด โอ้ย
โอ้ย
ตันกลัวกับมันยังสาคนแย่งก้อนไม่ยังหนองกูรวยแล้วเล่นตอนนี้ กูบ่ได้มาได้ผัวทุกข์ผัวยากจังสี่ได้ตอนนี้
ก็มึงสีกูทุกวันมึงจะไปเห็นด่ากู
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งดากแน่
อ่ะ
กูยืมไปตั้งถวยป้นเดี๋ยวบ่นี่
จักให้
ผัวกับผัวขี่ทุกผัวตำรวจบ่ได้เวียกได้งานหยังเมื่อมือเมื่อคืนก็บ่ฮู้จักกลับบ้านกลับซองจะมันเรียนไปตายแม่มันทางไหนพุ่นเนี่ย
เออ เอา
ฮะ
ครับ
ฮะ อ๋อพาดพิงครับตายบัตรบนเชียวเด้อ พาดพิงสื่อ
ผู้ใดเนี่ย
ตายเลย
แล้วตายบัตรนี่ขึ้นศาลไหนเนาะ
โอ้ยคุณ คุณพี่สาคร
ไว้ กู
พาดตัวเนี่ย
กูไม่เกี่ยวแล้วเมื่อกี้น่ะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้คอยบอกเกี่ยวนะพี่
บ่ต้องยานดอก
เป็นยัง
กูเป็นเมียน้อยเล่า
ว่า เออกันแล้วสิฟ้องเมียใหม่ไก่แล้วฟ้องโลด
บอกแล้วไปฟ้องกันไม่ยังน้องคุณ ผัวตำรวจบ่ได้เรียกได้งานเนี่ยเปิดร้านเปิดธุรกิจให้เฝ้ามันก็บ่เฝ้านี่นี่เบื้องหน้ามันเนี่ย
เอา เออ
เอามึงจะให้กูฟอยังไง แต่ละวันมึงก็ไปไหนดงกูต้องไปตามเชียร์อีหามึงมึงไปหาเหล่นไฮโลอยู่ทางไหน
เอา
นู่นทางบ้านบอระบือวังปะโดมึงก็ไปอีหา
เออ
ไม่ใช่มาชวนยายหนองไปได้ดิ
กูบ่ได้ไปเรียนไพ่เรียนให้โลอีปอบมึง
มึงมึงไปทำไม
กูไปเรียนคณิตศาสตร์ มาเปิดธุรกิจอยู่กูดล่างเปิดได้สามปีพี่น้องกับว่าอุดหนุนพี่น้องกับว่าซื้อซอย
เอาไปขึ้นใจไล่ใจดำแท้
บัลลานยุคขางกันเปิดบ่ทันได้พ่อสองอาทิตย์อยู่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคนกับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงแม่เนาะ
สัมตี
จ้า
ปาดแล้วเปิดร้านยังข้าง
เปิดเซเว่นอีเลฟเว่น
ๆเซเว่น
จ้า
โอ้ยเซเว่นผู้ใดกับเขาแล้วเนาะเออแต่ก็ได้ไงสองขวบสามขวบก็ยังหูเจ้าได้สันเปิดร้านยังเขาคือบ่เขา
เปิดร้านขายโลงศพ
หาขวด
จะเป็นลำเอียงพี่น้องกุลังนี่
โอ้ย
บ่หูจักอุดหนุนเท่าแม่เนาะมีแต่ขี้กายขั้นไหนขั้นไหนขี้มากกับมีแต่ขี้กายแม่เนาะ
เอา เสียเพิ่นซื้อลงไปเฮ็ดอีหยัง
ไม่ใช่ขี่กายอย่างเดียวแม่งบีบแต่สามทีดาเลยกูว่ามันศาลพระภูมิ
นี่
โอ้ย
ให้เฝ้าร้านขายของกับบ่ได้เงินเลยครับถึงเห็นมันลักโล่งส่งกับไปจำน้ำเราอีปอบนี่ ปอบนี่
โอ้ยมึงอย่าพูดแต่เรื่องโลงศพเลยปืนกูมึงก็เอาไปจำหมด
เอา
นี่
ไปเล่นไอโลนี่อีห่านี่
ป้ายกระเฮ็ดมาอย่างดีนี่เป็นยังมึงจะบ่ไปขืนให้เจ้าได้อ่านพี่น้องชาวกุลัง
ป้ายอีหยังล่ะ
ป้ายร้านนี่ราคาไปเฮ็ดมาอย่างดีบ่ทันได้ไปขืนอยู่
เอา
เดี๋ยว โอ้ยอีห่าเลยมึงไปทำร้านไหน
ยกขึ้นสูงให้พี่น้องชาวกุลังได้อ่านซอยกันนั่นล่ะเจ้าจะได้ซื้อซอย
มันอ่านว่าจังไหนล่ะ
ร้านจังหีบทอง
ว่า เหียบจังไดก็คือว่าเห็นบ่อใบไม้
งบประมาณมันเบิดพื้นที่มันหน่อยมันจะได้เด็ดดีเด้บอไปใหม่จะว่าเป็นสระอูที่นี่
โอ้ มันกระโตน้อยพ่นคอยว่าสระอูเนาะ
โอ้ยสระอูจังไหนจังเปิดซอยได้น้ำสันได้ขายให้จังไหนจังจังสิขายดับขายดี
ห่วยกันเว้าเรื่องเกินคนเขาล้านมันอยู่บ่ยากเด้อล่ะ
เฮ็ดจังไหนคะ
เอาจังซี่
เอาจังไหน
บูชาของขลังน้ำข่อย
อุ้ยอยู่บ้านข่อยก็มีหลายแล้วซุ่มไก่แหม
โอ้ย มันบ่แม่นขลังจังซั่น
มึงดูดีๆเลย
ของบูชาอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เฮ็ดจังไหนคะจังค่อยสิได้บัดนี้
โอ้ยบูชานางกวักแล้วเนาะนางกวักนี่กวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเขาล้าน
บอกเงินอย่าว่าจังซั่นมันสิสนใจอยู่ค่ะ
บ่
ค่าบูชาหลายปานใดเนาะค่ะ
โอ้ยค่าบูชาเขากัน เอาละแสนหนึ่ง
คือเสียเอาหลายกระดอกกระเดียนเป็นจังว่าเสียลดให้นะคะคุณพี่
ลดอีกกัน สองร้อยห้าสิบ
โอ้ย